สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Gu Like Com นะครับวันนี้ผมมีของที่จำเป็นในหนึ่งอย่างนะครับเอามารีวิวให้คุณได้ดูกันมันเคยมีคำนิยามนะครับว่าพังก่อนค่อยซื้อนะครับแต่วันนี้ผมจะมาบอกให้ซื้อก่อนนะครับก่อนที่มันจะพังนะ ของที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือ Easy UPS นะครับถามว่ามันคืออะไรนะครับพูดกันง่ายๆมันคือปลั๊กไฟที่มีแหล่งจ่ายพลังงานในตัวนะก็คือจะมีแบตเตอรี่ด้านในเอาไว้สำหรับสำรองไฟต่างๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นของแบรนด์ APC นะครับผมก็จะมีชื่อเต็มๆว่า Easy UPS นะครับ Battery Backup ตัวนี้จะเป็นสเปค หนึ่งพันทับหกร้อย นะครับ สี่ Outlet นะครับแล้วก็ เอ วี อาร์ Technology Surge Protection ก็คือกันไฟกระชากนะครับแล้วก็ หกสิบห้า minute นะครับ Run Time มีดอกจันมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าดอกจันตัวนี้นะครับมันคืออะไรนะ Easy to use นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขานะครับก็คือตัวใหญ่ที่สุดนะครับในรุ่นของปลั๊กไฟนะครับด้านหลังก็มันจะมีรายละเอียดนะว่า Network Gateway Internet Modem and Router เนี่ยกินไฟ สิบ วัตต์ก็ใช้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะก็สามารถ backup ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก ซี ซี ที วี นะครับกล้องวงจรปิดก็ได้ สี่สิบห้า นะคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับหรือคอมพิวเตอร์ All in One ขนาดจอ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็จะสำรองไฟได้ สิบ นาทีก็พอสำหรับเราชัดดึง shutdown นะแล้วก็ถ้าเป็น iMac นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แอล ซี ดี ก็จะอยู่ที่ สอง นาทีครึ่งเท่านั้นนะครับผมก็ถามว่าน้อยไหมก็ถือว่าเรายังสามารถ shutdown ได้อยู่สำหรับตัวนี้นะครับราคาขายก็จะอยู่ที่แกว่งๆเลยนะ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย นะครับแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ร้านน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะตัวนี้แกะกล่องมานะครับด้านในจะมีข้อมูลเฉพาะของเขาอยู่นะตัวนี้นะครับก็จะมีแรงดันไฟที่ สองร้อยสามสิบ นะฟิวส์ สิบ แอมป์ตัวนี้จะชาร์จไฟอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้นนะน้ำหนักของมันเนี่ยโคตรหนักนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด กิโลตัวนี้ถ้าตั้งไว้นะครับเดินเตะนี่นิ้วก้อยหักนะครับค่อนข้างหนักเลยทีเดียวแกะมาก็จะเจอนี่คู่มือคู่มือนะครับก็จะมีมาบอกมาเตือนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยนี่จะมีสายมาให้นะครับตรงนี้จะมีสายมาให้ตรงนี้ที่แกะยากนะหนักนะครับตัวนี้ถ้าวางไว้ที่สูงหรือแขวนไว้แขวนไม่ดีตกมาคอหักนะฮะอันนี้หนักจริงอันนี้หนักจริง body ทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดนะนี่นะครับเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีรูทั้งหมดสี่ปลั๊กด้วยกันนะครับตรงนี้จะมีสกรีนของเขามาตัวนี้นะครับจะเป็น input นะครับผมไอ้สายตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ด้านหน้าตรงนี้ไม่มีอะไรเลยด้านข้างตัวนี้จะเป็นปุ่ม power กดแล้วจะมีไฟขึ้นมาสวยงามแล้วส่วนด้านใต้นะครับก็จะเป็นฟิวส์บางคนนะครับผมซื้อมาเฮ้ยโหทำไมของใช้ไม่ได้นะครับของเขาไม่ดีหรือเปล่าวะอะไรครับมันจะมีฟิวส์ตัวนี้อยู่นะครับก็คือว่า คอนเซปต์ของเขาก็คือเขาอยากให้เราอ่ะเป็นคนใช้อันนี้เป็นคนแรกคือมือหนึ่งจริงๆนะครับเสียบฟิวส์ตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับตัวแบตเตอรี่กับตัวปลั๊กให้มันต่อกันครั้งแรกโดยคุณเองนะเสียบเข้าไปปุ๊บนี่คือใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะผมก็จะชาร์จไฟไปด้วยนะแล้วเราจะมาพูดกันว่าใครหรืออุปกรณ์แบบไหนที่เหมาะกับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเสียบปลั๊กไปเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้กดปุ่ม power นะ อันนี้กดปุ่ม power นะครับ ตัวเครื่องเองผมได้ยินเสียงการทำงานดังแบบจีๆนิดๆหน่อยๆนะแล้วจะมีเสียงเหมือนเสียงการตัดไฟเปาะแปะเปาะแปะนะครับ อันนี้คืออาการที่เราเห็นนะครับ ไฟไม่ดูดเพราะ body เป็นพลาสติกนะ มันจะมีสถานะไฟอยู่สองอย่างนะครับ เวลาเราเปิดมาแล้วปุ๊บเป็นสีเขียวค้างเนี่ย ก็หมายถึงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเสียบปลั๊กไฟไปเสร็จนะครับ แล้วมันขึ้นกระพริบตรง power เนี่ย แสดงว่ามันกำลังชาร์จไฟอยู่ ทีนี้เวลามันใช้ไฟของมันเนี่ยใกล้ๆหมดอ่ะ มันจะมีเสียงดังปี๊ดปี๊ดขึ้นมานะครับ พอมันดังตืดๆขึ้นมานะคือมันจะบอกเป็นภาษาคอมว่ามึงรีบ shutdown นะครับ ปิดคอมอะไรให้เรียบร้อยซะ แบตกูไม่ไหวแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำว่าโดยส่วนตัวของผมอ่ะ ตัวเนี้ยผมจะไม่เอามาใช้กับคอมนะครับ ผมจะเอาไปใช้อุปกรณ์อย่างอื่นแทน ทีวี เครื่องเสียงปรินเตอร์อะไรเงี้ย หรือไม่ก็เครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพย์เฮงเพย์ห้าอย่างเงี้ยที่เราเล่นอยู่นะครับ สมควรอย่างมากสำหรับตัวนี้นะทำไมเราไม่เอามาใช้กับคอมนะครับหนึ่งเลยตัวคอมเองอ่ะมันมีการกินไฟที่มากกว่านี้นะครับ เพราะขนาดสเปคของเขาอ่ะเขาบอกว่าถ้าเป็น iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยอยู่ที่ สอง นาทีครึ่ง ถ้าคอมที่แม่งโหดๆกินไฟมากๆเนี่ยมันอาจจะหมดเร็วกว่านั้นอาจจะหนึ่งนาทีบางทีตดไม่ทันหายเหม็นมันก็หมดแล้วนะครับ ดังนั้นอ่ะผมจะใช้กับอุปกรณ์ที่กินไฟน้อยๆนะครับจะดีที่สุดถามว่าเราซื้อปลั๊กกับธรรมดาได้ไหมนะครับซื้อได้นะครับผมตัวนั้นแต่ว่าทุกวันนี้บ้านเราอ่ะเวลาไฟมันตกอ่ะมันไม่ตกพึบแล้วมันดับไปเลยแม่งตกปุ๊บแล้วมาใหม่แล้วตกอีกทีคือ double ตกอ่ะตกสองเด้งอ่ะนะฮะมันจะทำให้อุปกรณ์เสียได้ผมเคยเจอมาแล้วพังเลยนะมันไม่เหมาะสำหรับคอมเครื่องใหญ่ๆไม่เหมาะสำหรับคอมตัดต่อคนทำตัดต่อซื้อเป็น UPS ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆดีกว่ามีขนาดใหญ่กว่านี้ราคามันจะแพงกว่านี้นะตัวนี้มันจะเหมือนของหวานนะสำหรับคุณแต่มันไม่ใช่อาหารหลักของคุณนะคอมมันจะต้องกินไฟมากกว่านี้มีเวลามากกว่านี้ตัวนั้นผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ผมฟันธงเลยว่ามันเหมาะสำหรับอุปกรณ์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับวิธีใช้ง่ายมากๆที่เหลือก็เสียบปลั๊กเท่านั้นเองอย่าเอาไปเสียบกับของที่มันกินไฟมากๆนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นของที่กินไฟมากๆแล้วอะบอกเลยว่าหมดเร็วมากสำหรับราคา สองพันเจ็ดร้อย สองพันเก้าร้อย ถามผมตรงๆว่าคุ้มไหมนะถ้าดูจากตัววัสดุนะครับพลาสติกอะไรเงี้ยผมไม่ได้แบบตำหนิเขาเรื่องพลาสติกนะเพราะมันควรจะเป็นพลาสติกอยู่แล้วเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวไฟดูดนะครับสาย power ที่ให้มาก็ขนาดค่อนข้างหนานะครับตัวงานค่อนข้างเนี้ยบนะครับไม่ตะกุกตะกักนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมีมอกนะครับตัวแบรนด์ก็โอเคอยู่แล้วดังนั้นให้เขารับหน้าที่ในการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราผมก็คิดว่าแบรนด์นี้โอเคกับราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย เท่านั้นอุปกรณ์ที่เราเสียบไปเนี่ยราคาแพงกว่านี้แน่นอนก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมว่ามันจำเป็นหรือเปล่าแล้วก็ผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการใช้อันนี้คือเราแชร์กันนะในห้องนี้นะครับก็จะมี UPS หนึ่งอันสำหรับคอมเครื่องนี้แล้วก็จอนะครับส่วนตัวนี้ที่ผมใช้อ่ะจะมีเราเตอร์แล้วก็กล้องที่เราถ่ายทั้งหมดจะเอามาเข้าตัวนี้หมดเพราะเวลาไฟตกกล้องมันจะได้มี backup อยู่ตัวกล้องอ่ะมันไม่กินไฟอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของโมเด็มซึ่งตัวโมเด็มเองจริงๆผมคาดหวังว่ามันคงไม่ได้แบบ backup ให้เราเล่นเน็ตได้แบบครึ่งชั่วโมงเล่นเกมต่อได้ไหมอะไรเงี้ยแค่บางทีผมอยากมีเวลาปิดมันแค่นั้นนะครับคุณจะไปต่อเครื่องตีแป้งไดร์เป่าผมก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ผิดกติกานะผมก็แล้วแต่เราใช้นะผมแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะครับก็หาซื้อได้ Shopee ทั่วๆไปนะครับ search ได้เลยนะครับ APC Easy UPS นะครับ Google ได้เลยเจอแน่นอนนะครับแล้วต้องมาติดตามมันต่อว่า episode ถัดไปผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูครับ